เทศกาลงานแต่งเริ่มแล้ว ว่ากันว่าถ้าท่านแต่งงานในช่วงเทศกาลงานแต่งเนี่ยท่านจะได้พบกับความรักชั่วนิรันดร์ด้วยนะ เอ๊น่าจะมีงานแต่งจัดอยู่แถวนี้นะ เราไปดูกันหน่อยไหมโอ้นั่นต้องเป็นห้องโถงงานแต่งแน่เลย เอ๊แขกเริ่มมากันแล้วนะ แต่ทำไมงานมันยังไม่เริ่มเลยอะโอ๊ยไม่นะทำยังไงดีล่ะนายท่านดูเหมือนว่าตรงนั้นเขากำลังมีปัญหาอยู่นะ ไปดูกันดีกว่า ว่าไงทุกคนทุกอย่างโอเคไหมโอ้นายท่าน คือ งานแต่งของหม่อมฉันกำลังจะเริ่มแล้ว แต่อยู่ๆก็มีเรื่องขึ้น เราแทบไม่มีอาหารเหลือให้แขก แม้แต่เค้กงานแต่งก็หายไป งานแต่งของหม่อมฉันต้องล่มแน่ๆแล้ว ใจเย็นๆก่อนนะ พวกเรายังมีเวลาก่อนพิธีจะเริ่มนะ นายท่านเราช่วยเจ้าสาวกันดีกว่า ถ้าเกิดงานแต่งพังลงเนี่ยเจ้าสาวต้องเศร้ามากแน่ๆเลย มางานให้พวกเราช่วยเอง บอกมาเลยว่าต้องทำอะไรบ้างหม่อมฉันได้ยินมาว่าเราสามารถหาช่อดอกไม้ได้ในเทศกาลงานแต่ง แล้วสิ่งนั้นแหละจะช่วยให้เจ้าสาวได้สิ่งที่ต้องการ งั้นก็จัดไปตามนั้นเลย ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ก็แค่เปิดตัวมาเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะว่าตอนนี้เนี่ยเกม Fantasy Town กำลังอยู่ในช่วงจัดกิจกรรมงานแต่งงานเลย เรื่องก็ตามที่เห็นเลยนะคะว่าเรากับทอมมี่เนี่ยจะต้องช่วยเจ้าสาวที่ประสบปัญหางานแต่งงานกำลังจะล่มแหล่ไม่ล่มแหล่อยู่แล้ว เพราะว่าอาหารให้แขกเนี่ยแทบจะไม่มีเลย แถมเค้กงานแต่งก็ยังหายไปอีก โอ้โหอะไรมันจะซวยขนาดนี้วะเนี่ย เรียกแกร็บมาแทนก่อนได้ไหม <laughs> เพราะแบบนี้นะคะก็เลยเกิดเป็นอีเวนต์ Wedding Festival ขึ้นมา ที่มีระบบการเล่นเนี่ยเหมือนกับอีเวนต์ Wonderland ของอาทิตย์ที่แล้วเลย คือเราจะต้องพาเหล่าทีมสำรวจเข้าไปสะสมช่อดอกไม้ในงานแต่ง เพื่อมา craft เป็นไอเทมให้กับเจ้าสาวที่กำลังยืนรอเราอยู่ตรงหน้าลานกิจกรรมแบบนี้เลย กิจกรรมเนี่ยก็แบ่งออกเป็น 3 รอบ ประกอบด้วยมาการองช่อดอกไม้ มงกุฎดอกไม้แล้วก็เค้กงานแต่งนั่นเองค่ะสำหรับไอเทมแต่ละชิ้นจะ craft ได้จากไหนเนี่ยก็มี guideline บอกให้อยู่แล้วนะคะ ลองกดเข้าไปเช็คกันได้ อย่างรอบแรกที่เป็นมาการองเนี่ยจะต้อง craft ที่โรงงานน้ำตาล เราก็เช็คดูว่าจะต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้าง ก็ spare ของเอาไว้หน่อยแล้วกันเนาะ เพราะว่าแต่ละรอบเนี่ยจะต้อง craft ไอเทมหลายชิ้นมากๆ อย่างต่ำเนี่ยก็รอบละ 9 ชิ้นแล้วอะแล้วก็เหมือนเดิมว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้ก็ต้องมาพร้อมกับของรางวัลดีๆอยู่แล้ว คราวนี้เนี่ยอย่างรอบแรกกับรอบ 2 จะได้เป็น ruby 20 กับ 30 เม็ดส่วนรอบสุดท้ายเนี่ยจะได้เป็นซุ้มงานแต่งที่แบบโอ้โหโคตรจะน่ารักอะแล้วก็เพิ่มค่าความสุขของชาวบ้าน 66 point เลยนะ ถ้าจะซื้อเองเนี่ยต้องใช้ ruby เป็นร้อยเลย เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาก็มาร่วมกิจกรรมกันเถอะนะ ของรางวัลคุ้มค่าแน่นอนค่ะ แล้วถ้า craft ไอเทมส่งเจ้าสาวได้เยอะจนติด top กลุ่มก็จะได้รับของรางวัลมากน้อยตามอันดับด้วย หรือถ้าใครที่จริงจังสุดๆไปเลย เล่นเยอะจนติดอันดับโลกเนี่ยก็จะได้รับถ้วยรางวัลพิเศษเฉพาะของอีเวนต์แต่งงานมาประดับเมืองด้วย ย้ำว่าหาจากอีเวนต์อื่นไม่ได้แล้วนะคะ ถ้าอยากได้อยากโดนเนี่ยก็ต้องมาร่วมกิจกรรมนี้เท่านั้น กิจกรรมเนี่ยเพิ่งเข้าวันนี้เลย แล้วก็จะอยู่จนถึงวันที่ 16 มิถุนายนนี้ตอนบ่ายโมง ก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ ส่วนใครที่โดนแบ่งกลุ่มมาอยู่ทีมเดียวกันเนี่ยก็เพลาๆนิดนึงนะ อยากได้อันดับสูงๆกับเขาบ้างอะแต่ว่าแบบcraft ไม่ทันคนอื่นเขาจริงๆนะคะ <laughs> แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย ทุกคนจำระบบ Fantasy Pass ที่เคยพูดถึงในคลิปที่แล้วได้ไหมสรุปว่ามันเลื่อนจริงๆนะคะ จากที่ตอนแรกเนี่ยคิดว่ามันน่าจะมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเลย แต่ว่าเหมือนว่ามันเพิ่งเข้าเมื่อวานนี้เอง รอบละ เกือบเดือนน่ะ เราก็ชอบมากกว่าที่คิดนะ คือตอนแรกเนี่ยคิดว่าเป็นระบบที่เราเนี่ยจะต้องจ่ายเงินซื้ออย่างเดียว แต่ว่าพอจริงๆแล้วเนี่ยจะสายฟรีสายเติมก็เล่นได้เหมือนกัน คือมันจะแบ่งเป็น Fantasy Pass แบบธรรมดากับ Fantasy Pass แบบพรีเมียม แบบธรรมดาเนี่ยคือผู้เล่นทุกคนจะได้สิทธิ์เหมือนกันหมด คือเกมจะมีภารกิจให้เราทำแบ่งเป็นภารกิจรายวัน 4 ภารกิจ กับภารกิจรายสัปดาห์ 6 ภารกิจสำหรับภารกิจรายวันเนี่ยมันจะรีเซ็ตทุกวันตอน 7 โมงเช้า ส่วนภารกิจรายสัปดาห์จะปลดล็อกเพิ่มทุกๆอาทิตย์อาทิตย์ละ 6 ภารกิจ ภารกิจก็ตามระบบเกมปกติเลยนะคะ คือให้ craft item นู่นนี่ตามกำหนดจำนวนเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่าไป หรือว่าส่งทีมสำรวจส่งสินค้าที่ไหนกี่ครั้งกี่ครั้งอะไรแบบนี้ ซึ่งพอเราทำภารกิจสำเร็จเนี่ยก็กดเข้าไอคอนรูปเค้กไปรับรางวัลได้เลย พอรับรางวัลมาก็จะได้เป็นเหรียญ Fantasy Pass แบบนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถเอาไปแลกรางวัลได้ในแถบรางวัลข้างๆเลย ซึ่งรางวัลเนี่ยจะแบ่งออกเป็นหลายระดับตามจำนวนเหรียญที่มี ทั้งคัมภีร์เปิดกล่องตัวละคร Gold Ruby ตั๋วผลิตตั๋วส่งสินค้า คูปองเพิ่มคลังเก็บของชั่วคราว ถ้าอยากได้ทุกรางวัลเนี่ยก็จะต้องสะสมเหรียญ Fantasy Pass ให้ถึง 920 point นะคะ รางวัลนี่คือเยอะมากๆเลย นี่ขนาดของสายฟรีนะเนี่ย ส่วนแบบพรีเมียมราคา 179 บาทเนี่ย ถ้าซื้อแล้วมันจะปลดล็อกแถบรางวัลพิเศษเพิ่มขึ้นมาด้านล่าง โดยแบ่งเป็นหลายระดับตามพาสแบบธรรมดาเลยค่ะ ก็หมายความว่าการแลกรางวัลเนี่ยเราจะได้รับรางวัลโบนัสเพิ่มขึ้นมาจากปกติอีกระดับละ 1 รางวัลนั่นเองค่ะ แล้วก็ไฮไลท์พิเศษของแบบพรีเมียมคือได้ skin สิ่งก่อสร้างเพิ่มเข้ามาด้วยนี่แหละ คือแบบน่ารักมาก อาทิตย์นี้เนี่ยเป็นอาทิตย์กิจกรรมงานแต่งงานด้วยละมั้งแบบ skin ที่แจกก็เลยเป็น skin ทีมงานแต่งงานทั้งหมดเลย ทั้งน้องมังกรเดลิเวอรี่นะคะ ตึกกิวหอระฆังแล้วก็แบบ น่าเอาไปแต่งเมืองมากๆเลย แล้วก็รางวัลระดับสุดท้ายเนี่ยยังแถมกล่องสุ่มรางวัลให้เราด้วยนะสำหรับใครที่เล็งๆจะซื้อพาสอยู่ก็จัดเลยก็ได้นะ แบบของรางวัลโหดจริง แล้วก็อีกหนึ่งโปรนะคะ ที่จริงๆแล้วเนี่ยเคยแนะนำกันไปในคลิปก่อนแล้ว คือโปรเติมเงินซื้อ ruby แถมเหรียญแฟนตาซีมาแลก ruby ได้ 2 ต่อ แต่ว่าเห็นว่ากิจกรรมเนี่ยมันใกล้จะหมดแล้วก็เลยขอแวะมาเตือนกันก่อนจะหมดโปรแล้วกันเนาะเพราะว่ามันคุ้มมากๆเลย ก็พอเข้าหน้าช็อปซื้อ ruby ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีแพ็กเกจ6อันมาให้เลือกซื้อตามจำนวน ruby ใช่ไหมก็คือถ้าเราซื้อ ruby ในนี้แพ็กเกจไหนก็ได้เนี่ยมันก็จะแถมเหรียญแฟนตาซีมาให้เราตามจำนวน ruby เลยเผื่อใครไม่เข้าใจนะคะ สมมุติว่าถ้าเราซื้อแพ็กเกจใหญ่สุดเลย 1269 รูบี้เนี่ยใช้เงิน 1,150 บาท นอกจากรูบี้ 1269 อันแล้วเนี่ยเราก็จะได้เหรียญแฟนตาซีมาอีก 1269 อันตามจำนวนรูบี้ที่เราซื้อนะ การจะเช็คเนี่ยก็กดเข้าไปตรงแท็บอีเวนต์ตรงรูปหน้าทอมมี่ข้างบน แล้วก็กดตรงป้ายฉลองเปิดฟาร์มใหม่ มันก็จะพาเราไปหน้าแลกเหรียญแฟนตาซีเป็นรูบี้นะคะ อย่างเมื่อกี้เนี่ยเราได้เหรียญมา 1269 เหรียญแล้วใช่ไหมก็สามารถมากดแลกแพ็กเกจ 1269 ตรงนี้ให้เป็นรูบี้อีก 1 เท่าตัวได้เลยนะคะ สรุปก็คือจ่ายแค่ 1,150 บาท แต่ว่าได้รูบี้กลับมา 2,000 กว่ารูบี้อ่ะ พูดง่ายๆก็คือเติมเงินซื้อรูบี้กี่เม็ดก็ได้แถมไปเลยคูณ 2 แต่ว่าแลกได้แค่แพ็กเกจละครั้งเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถแลกซ้ำแพ็กเกจได้สำหรับใครที่อยากเติมเงินเนี่ยก็แนะนำว่าให้รีบเติมภายในวันที่ 16 มิถุนายนนี้จะดีกว่าเนาะไม่งั้นรูบี้มันจะหายไปเท่านึงเลยนะ กับอีกโปรนึงเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นโปรที่เพิ่งมาหรือเปล่านะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ซื้อเหมือนกัน เป็นโปรลดราคา 85% มีแพ็กเกจ 35 บาท 99 บาท แล้วก็ 489 บาทนะคะสำหรับแพ็กเกจ 35 บาทเนี่ยจะเป็นแพ็กเกจเริ่มต้นมินิที่ได้ 50 รูบี้ 1,000 โกลแล้วก็พวกตัวผลิตกับคัมภีร์ตัวละคร ซึ่งคุ้มมากๆเลยสำหรับเงิน 35 บาทมันได้ขนาดนี้เลยนะ แล้วก็แพ็กเกจเริ่มต้น 99 บาทนี่คือได้ 90 รูบี้ 2,000 โกลตัวผลิตแล้วก็คัมภีร์ตัวละครแล้วก็ของตกแต่งเพิ่มมาอีก สุดท้ายคือแพ็กเกจเริ่มต้น deluxe นะคะ 489 บาท ที่ได้ 300 รูบี้ 10,000 โกลตัวผลิตคัมภีร์ตัวละครหายากกับตำนาน แล้วก็ของตกแต่งอีก พวกนี้นี่คือซื้อได้แค่แพ็กเกจละ 1 ครั้งเท่านั้นนะคะ ใครสนใจก็ลองเข้าไปเลือกดูกันได้เนาะสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็เปิดกันไปด้วยกิจกรรมก่อนแล้วกันนะคะ คลิปก่อนหน้านี้เนี่ยเอากิจกรรมมาไว้ที่หลังกลัวเพื่อนๆจะเบื่อกันสำหรับ part หลังนี้เนี่ยก็ขอมาแนะนำวิธีการเล่นเพิ่มเติมสำหรับเพื่อนๆหน้าใหม่ละกัน นั่นก็คือปัญหาของเต็มนั่นเอง แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี มันเคลียร์ของด้วยวิธีไหนได้บ้างสำหรับวิธีแรกนะคะ ก็เป็นวิธีแบบ basic สุดๆ แต่ว่าขอแนะนำให้ทำเป็นวิธีสุดท้ายแล้วกันเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะไม่ค่อย effective เท่าไหร่ ก็คือการเข้าคลังเก็บของไปขายไอเทมที่ไม่ได้ใช้นั่นเองค่ะสำหรับวิธีนี้เนี่ยเอาไปใช้ขายพวกวัตถุดิบสำรวจก็พอนะ อย่าไปใช้ขายพวกสินค้าหรือว่าวัตถุดิบ เพราะว่ามันแบบมันไม่ได้กำไรเลยอะมันขาดทุน นอกจากว่าจะหมดหนทางแล้วจริง ๆนะคะ ก็ขายตรงนี้ไปก่อนก็ได้ แล้วก็วัตถุดิบสำรวจเนี่ยถ้าอยากขายจริง ๆ ก็ขายพวกขวานหรือว่าค้อนสำหรับเคลียร์พื้นที่ เพราะว่าพวกนี้เนี่ยคือส่งทีมไปสำรวจแล้วก็ได้มาตลอดทีละเยอะๆนะคะแล้วก็มีโอกาสได้ใช้ไม่เยอะด้วย อย่าไปขายพวกโคลนหินคริสตัลสูตรปลดล็อกไอเทมต่างๆ เพราะว่ามันเนี่ยมีความจำเป็นต้องใช้ในการอัปเกรดตอนเลเวลสูงๆขึ้นไปเยอะมากๆค่ะ ส่วนวิธีต่อมาเนี่ยก็ basic เหมือนกันง่ายมากๆเลย ก็คือการเอาวัตถุดิบที่ล้นๆเนี่ยไปไล่ craft แปรรูปเป็นไอเทมตามโรงงานต่างๆให้หมดเลย หรือว่าเท่าที่จำเป็นก็ได้นะคะ อย่างน้อยเนี่ยก็ให้มันเคลียร์ของออกไปได้บางส่วนนะ ต่อมาคือการเอาไอเทมไปขายผ่านน้องมังกร น้องช้างหรือว่าน้องวานก็ได้ พยายามเคลียร์รอบไอเทมให้มัน flow ที่สุดนะคะ สำหรับน้องมังกร Delivery เนี่ยถ้าติดไอเทมชิ้นไหนที่เรายังหาไม่ได้จริงๆ หรือยังไม่มีโรงงานผลิตด้วยซ้ำเนี่ยก็แนะนำว่าให้กด cancel order ไปเลยนะคะ เพื่อให้มันรีไอเทมใหม่ๆมาแทน ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะติดอยู่อย่างนั้นแหละ ส่วนน้องช้างหรือว่าน้องวาเนี่ยถ้าไอเทมรอบนั้นมันยากมากๆ ก็สามารถใช้ตั๋ว Delivery ไปก่อนก็ได้ หรือว่าจะกดขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆในกิลด์ก็ได้นะคะ อย่างน้อยเนี่ยก็ให้มันเคลียร์ไอเทมยากๆรอบนั้นให้มันหมดไปอ่ะ ส่วนวิธีนี้นะคะ เป็นวิธีที่ในคลิปแรกเนี่ยเคยบอกไว้ว่าไม่ค่อย work ใช่ไหมแต่ว่าพอเล่นไปเล่นมาแล้วชอบเฉยเลย แล้วก็ใช้บ่อยด้วยนะหลังๆ คือการไปเปิดร้านขายของในเกาะการค้านั่นเองค่ะ คือตอนแรกที่เล่นเนี่ยเห็นคนกดราคาของกันเยอะมากเลยคิดว่าเอ้ยมันน่าจะขายได้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ว่าพอเริ่มขึ้นไปเลเวลสูงๆเนี่ยก็กลายเป็นว่าเริ่มผลิตของได้ไม่ทั่วถึงนะคะ สรุปก็คือแวะมาหาซื้อพวกไอเทมเริ่มต้นที่แบบตอนแรกไม่คิดว่าจะต้องมาหาที่นี่บ่อยมาก หลังๆก็เลยลองลงขายไอเทมในราคาสูงสุดดูบ้างนะคะ ก็กลายเป็นว่าขายได้ปกติเลย คือถ้าไอเทมมันใช้ใน quest บ่อยๆเนี่ยยังไงตั้งราคาสูงขนาดไหนมันก็มีคนซื้อเว้ย หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยแวะมาปล่อยขายไอเทมที่นี่บ่อยมาก แถมถ้าขายพวกไอเทมโบนัสก็คือได้เงินคูณ 2 ด้วยนะแนะนำเลยค่ะ แล้ววิธีสุดท้ายถ้าพยายามเคลียร์หมดทุกทางแล้วก็ยังเต็มอยู่ดีก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะ นอกจากลงเหมืองลงดันบ่อยๆ เพื่อฟาร์มวัตถุดิบมาอัปเกรดคลังเก็บของแทนนะคะ แล้วก็เปลี่ยนนิสัยไม่ต้องเก็บไอเทมที่ผลิตเสร็จแล้วให้หมดทุกอันก็ได้ อันที่ยังมีเหลือล้นๆอยู่เนี่ยก็ปล่อยเอาไว้อย่างนั้นแหละ ถ้าของเริ่มน้อยเมื่อไหร่ก็ค่อยเก็บก็ได้ ไม่งั้นเนี่ยยังไงก็เต็มนะคะ เปลี่ยนจากนิสัยตรงนี้จะง่ายกว่า แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ในคลิปแรกเนี่ยพูดข้ามๆไป ก็คือเรื่องระบบการทำภารกิจไต่ rank กิลด์นี่แหละ ในคลิปแรกเนี่ยคือพูดถึงเรื่องระบบการบริจาครับ buff พิเศษกันไปแล้วใช่ไหมแต่ในตอนนั้นเนี่ยเหมือนว่าระบบการทำภารกิจกิลด์เนี่ยจะยังไม่เข้าหรือว่ายังไงนี่แหละ แบบตอนนั้นมันยังปิดอยู่อะตอนนี้ก็สามารถเล่นได้ปกติแล้วนะคะ ถ้าเราเข้ากิลด์ไปเนี่ยก็จะเห็นหัวข้อภารกิจให้เลือกทำเพียบเลย คือเราสามารถเข้าไปเลือกทำภารกิจ craft item หรือว่าทำกิจกรรมต่างๆ ตามที่กำหนดได้นะคะ ก็เลือกอันที่เหลือจากเพื่อน แล้วก็เป็นอันที่เราเนี่ยกำลังจะทำอยู่แล้วก็จะง่ายกว่า พอเลือกปุ๊บเนี่ยมันก็จะโชว์ว่าภารกิจนี้ต้อง craft item ชิ้นนั้นๆกี่อัน หรือทำกิจกรรมนั้นๆกี่ครั้งภายในระยะเวลากี่ชั่วโมง แล้วถ้าทำเสร็จเนี่ยจะได้รับแต้มภารกิจกี่ point แล้วถ้าเราทำภารกิจสะสม point จนมีแต้มเยอะกิลด์ของเราก็จะยิ่งเลื่อนอันดับ rank ไปสูงขึ้น แถมหลังจบการแข่งขันเนี่ยเราก็จะได้รับกุญแจมาไขหีบสมบัติลุ้นรับรางวัลเป็น gold ruby อะไรแบบนี้ด้วย ยิ่ง rank สูงรางวัลก็จะยิ่งดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีกิลด์แล้วก็อย่าลืมแวะไปทำภารกิจกันด้วยเนาะ แล้วก็ความจริงเนี่ยยังมีอีกระบบหนึ่งนะคะ ที่มันยังไม่เปิด มันเขียนว่าระบบโจมตี ก็เลยคิดว่าจะเป็นแนวยกพวกในกิลไปตีกิลอื่นเหรอ หรือว่าไปบุกบอสอะไรแบบนี้หรือเปล่า ก็ต้องรอติดตามกันดูนะคะ อันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน สุดท้ายก่อนจากกันไปนะคะ ก็อย่างที่เห็นว่าโรสเนี่ยซื้อรูบี้มา 2,000 กว่าอัน ก็เลยแอบเอาไปซื้อของมาแต่งเมืองกันนิดนึง อยากให้มันสวยๆแบบเมืองชาวบ้านเขาบ้างอะ่ะ นี่ก็ลองแต่งเป็นมุมๆนะคะ หลายมุมหลายทีม แต่คนอื่นเนี่ยน่าจะแต่งได้สวยกว่านี้เยอะอ่ะ ใครบ้านสวยก็ลองแคปมาโชว์กันหน่อยนะ บอกหน่อยว่าแต่งกันยังไงบ้าง โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปร่วมงานแต่งกันด้วยนะ